โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับช่อง I' thow story นะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู อย่างที่ผมบอกไว้นะเพื่อนๆในคลิปแรกคลิปเมื่อกี้ที่ผมลงไปอ่ะเออผมจะพาไปดู ว่าตรงไหนน้ำท่วมกันบ้างนะเพื่อนๆโอ้หมวกผมรั่วว่ะ ไอ้บ้าเอ้ยน้ำฝนมันเข้าหมวกผมว่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าตรงไหนน้ำท่วมกันบ้างโอ้เพื่อนๆเด็กๆอาบน้ำกันเต็มเลย ก็ขับไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ตอนนี้คือฝนยังตกไม่หยุดเลยนะเพื่อนๆตั้งแต่เช้าอ่ะมีมันหยุดไปบ้างสัก สิบนาทีห้านาทีอ่ะเพื่อนๆแล้วก็ยังตกไม่หยุดเลย เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูกันนะเพื่อนๆ ก็ขับรถไม่ต้องรีบมากนะเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่าเพื่อนๆโอ้ผมว่าทางนู้นน้ำท่วมแน่ว่ะ โอ้ ไปดูน้ำท่วมกันนะเพื่อนๆ คือมันตกหนักโอ้โหเพื่อนดูน้ำเริ่มเต็มแล้ว คือมันมันตกหนักบ้างเบาบ้างหนักบ้างเบาบ้างอ่ะเพื่อนๆ แต่คือมันตกเลยนะ ตกแบบไม่หยุดเลยอ่ะ คือมันพายุเข้าไงภาคใต้เพื่อนๆเห็นว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะถึงวันที่สี่ คือฝนตกหนักมากนะเพื่อน โอเคตอนนี้ผมก็กำลังขับรถอยู่นะ อากาศหนาวมากอ่ะเพื่อนๆชนน้ำเลย คือมันตกหนักมากจริงๆเพื่อนๆเมื่อคือแบบเมื่อคืนอ่ะมันตกตั้งแต่ ตั้งแต่เกือบ เกือบสิบโมงแล้วมั้งเพื่อนๆ แล้วก็ทีเนี้ยมันก็ยังไม่หยุดเลย จนตีห้าผมสะดุ้งตื่นอ่ะเพื่อนๆดูดิอันนี้ในคูน้ำเริ่มเต็มแล้ว เต็มยากมากตรงเนี้ยคูเนี้ยน้ำเต็มยากมากเพื่อนๆมันเป็นบ่อใหญ่ไง แล้วมันก็ยังต่อกับอีกฝั่งนึงอีก หมวกมันรัดคอผมอ่ะเพื่อน ผมไม่ไหวละ ต้องต่อยกับหมวกแล้วแหละ โอ้เพื่อนดูนี่บ้านนี้ก็น้ำเริ่มเข้าแล้วอ่ะ โอ้ย ว้า แล้วกลับไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆมันก็ตกไม่แรงแล้วแหละตอนนี้แต่มันยังตกอยู่อ่ะคือตอนนี้น้ำเริ่มเต็มแล้วไงเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางในกันนะเพื่อนๆ มันเป็น ซอยอ่ะเพื่อนๆเป็นซอย ไปดูกันนะว่าน้ำท่วมหรือยังหรือว่ายังไง ผมว่าแบ่งเป็น อี พี ดีกว่านะเดี๋ยวผมจะแบ่งนะเพื่อนๆแบ่ง โอ้โหเพื่อนๆดูตรงนี้ เอาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ก่อนเป็นคร่าวๆนะเพื่อนๆแล้วมาดูขากลับแล้วมาดูขากลับดีกว่าเพื่อนๆน้ำขึ้นถนนแล้ว ไอ้เต่าไอ้เต่า story เพื่อนๆก็ดูกันเอานะ ผมหายใจแล้วกระจกหมวกผมมันเป็นแบบโอ้โหมันมันขึ้นหมอกอะเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหนี่ฝั่งนี้น้ำถึงถนนเลยเพื่อนๆ คือมันแห้งจริงๆนะตอนแรกอะมันแห้งแบบมันแล้งอะ แต่ตอนนี้อะน้ำขึ้น ขึ้นขึ้นนะเพื่อนๆโอ้โห ผมว่าข้างหน้ามีน้ำท่วมนะเพื่อนๆ เอาแล้วเพื่อนๆนี่ไง เดี๋ยวจะมาดูกันนะเพื่อนๆ เอาแล้วเพื่อนๆโอ้โหมันท่วมประมาณครึ่งล้อเพื่อนๆ โอ้ยระวังตกหลุมนะครับตรงนี้มีหลุมอยู่ เราจะขับรถกันเรื่อยๆนะเพื่อนๆ โอ้ยนี่ไงที่ผมบอก โอ้น้ำมาจากไหนครับเนี่ย โอ้ตรงนี้มันเป็นเนินอยู่นะเพื่อนๆ กระจกมันมืดอะผมมองไม่ค่อยเห็นอะ ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนได้ยินเสียงฝนไหมแต่คือฝนมันกำลังตกอยู่นะ เริ่มมีการท่วมกันแล้วบ้างครับเพื่อน ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูหมดเลยอะ เนี่ยเพื่อนๆดู คือมันเริ่มท่วมแล้วอะเมื่อก่อนตรงนี้อะคือแบบท่วมแบบลึกลึกอะเพื่อนๆลึกเลยอะ หัวเข่าอะ น้ำเริ่มขังเลยนะเพื่อนๆตอนเนี้ย มันไม่มีทางไหลไง ถ้ามันมีแสงที่แบบเป็นแสงไฟอะไรพวกนี้เพื่อนๆเป็นไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกหรือไฟอะไรอะแล้วมันจ้าเพื่อนๆผมขอโทษด้วยนะ คือตอนนี้ผมใส่กล้อง เอ็กเอ่อ ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ อีเคนอีเคนเพื่อนๆอีเคน เอช เก้า อาร์ ตอนนี้เพื่อนผมขับมาด้านหลังนะ โอ้โห เสียงมากกระหึ่มมาก ก็คือมันดึงหัวเพื่อนๆ เอ้าไม่ใช่เพื่อนโอ้โหเสียงท่อเหมือนเพื่อนผมเลย น้องรุ่นน้องผมแถวบ้าน เดี๋ยวเราจะมาดูรถเขากันนะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นถนนใหญ่นะถนนใหญ่แถวบ้านผมอ่ะ โอ้ยท่อผ่าแพร่เพื่อนๆท่อผ่าแพร่ผมอยากพาเพื่อนๆดูหมดเลยอ่ะ เราจะมาดูกันนะเพื่อนๆ มันจะเริ่มท่วมกันบ้างหรือยังวะเพื่อนๆคิดว่าไง ผมไม่รู้อ่ะแต่ผมว่าน่าจะมีท่วมกันบ้างแล้วแหละ นี่อ่ะซอยนี้ไงเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันนะ เห็นเขาบอกว่าท่วมท่วมท่วมอ่ะเพื่อนๆมันท่วมอ่ะมันท่วมอ่ะ มันท่วมอ่ะ นี่ไง ไม่ท่วมเลย แต่ผมไม่ชินทางนี้อ่ะเพื่อนๆ เพื่อนผมบอกมันท่วมนะ แล้วก็จะรีบไปรีบกลับนะเพื่อนๆอ๋อผมรู้แล้วทางไหน โอ้โหน้ำมัน โอ้โหจะบ้าตาย เอ้าเขามีงานศพด้วยเพื่อนๆโอ้แล้วฝนตกแบบนี้ คนมาน้อยแน่ผมว่า อ๋อ เสียใจด้วยนะครับสำหรับญาติผู้เสียชีวิต ดูนะเพื่อน ขับกันไปเรื่อยๆนะเพื่อน โอ้โห ผมกลัวมันจะแบบตู้ม โอ้ลึกอยู่นะเพื่อน โอ้เพื่อนๆผมว่าไปไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย มันลึกเกิน น้ำเกือบเข้าท่อแล้วโอ้เพื่อนๆกลับกลับกลับ ผมกลัวตกท่อว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ไงคือแบบโอ้โห กลัวว่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรามาคนเดียวด้วยไงเพื่อนๆ <laughs> ผมดูคลิปเยอะไงผมแบบประสาทเสียไปแล้วอ่ะตอนนี้คือแบบเออถ้าแบบเจอน้ำอ่ะแล้วลุยอ่ะมาคนเดียวอ่ะเพื่อนๆไม่มีรถขับนำมาผมกลัว แต่ถ้ามีรถขับนำนะโอ้ลุยสบายเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามันยังถ่ายอยู่ไหม แล้วถ่ายอยู่นะเพื่อน ไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะเพื่อน อันนี้เป็นตัวเมืองสุราษฎร์นะเพื่อนแต่ยังไม่ถึงตัวเมือง ชานชานเมือง มั้งนะผมก็ไม่แน่ใจผมก็เรียกไม่ถูกโอ้ แต่เดี๋ยวถ้าคืนนี้มันตกหนักอ่ะพรุ่งนี้ผมก็จะถ่ายให้ดูอีกนะเพื่อน ไปกัน โอ้รอรถตรงนี้นานอีกแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยแบบโอ้ผมขอโทษนะถ้าผมพูดหยาบอ่ะ แม่งเอ้ย เอาไงเพื่อนๆเสยเลยไหม โอ้ยน้ำไหลเข้าตาเพื่อนๆโอ้หมวกกันน็อกผมรั่วเนี่ย ตายแล้วผมลืมเช็ดตายแล้ว โอเคได้อยู่เพื่อนๆ โอ้มันไหลทางในกระจกผมเลยอะ ผมจะไปทางนอกได้ไหมนะโอ้ผมว่าไปไม่ได้ว่ะ เป็นกล้อง action camera นะเพื่อนๆ Eken เอช โฟร์ เค เอ้ยเพื่อนๆมุกมุกมุก Eken เอช เก้า อาร์ เพื่อนๆ โอ้โหหมอก จะบ้าตายเดี๋ยวบัวลอย หมอกมองอะไรไม่เห็นเลย